เดี๋ยวเราจะเริ่มท่าแรกกัน
Welcome to Sexy Fit Girl Workout by Coach Pookie.
พร้อมไหม พร้อมไหม ท่าแรกนะคะ จะเป็นท่า bird dog นะ ท่านี้จะช่วยหลังใครปวดหลังนะคะ จะช่วยได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของลำตัวแกนกลางด้วยนะคะ รอบเลยนะคะ ท่าแรกทำยังไงนะคะ เอามือนะคะ ตั้งระดับหัวไหล่นะคะ ทำให้เหมือนเก้าอี้นะคะ หลังก็ให้ตรงนะคะ แล้วก็ดึงท้องเกร็งท้องไว้ แล้ววิธีการทำนะคะ เราก็ ดันนะคะ ข้อศอกกับเข่าเข้าหากัน แล้วก็ยืดออกไปนะคะ ใครมีกระจกนะคะ ดูกระจกได้แต่โค้ชไม่มีนะคะ แล้วก็ดึงกลับมา ช่วงดึงกลับมางอตัวนะคะ ทำข้างละสิบครั้ง ช่วงงอตัวลงมา งอตัวก็เกร็งท้องนะคะ แล้วก็ยืดไปนะคะ ดูกระจกได้นะคะ โอเค นั้นเราเริ่มเลยนะคะ ข้างละสิบครั้งนะคะ ไป หนึ่ง หายใจออก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตอนงอตัวลงมานะคะ เกร็งท้องเข้าไปเยอะๆนะคะ หายใจออกนะคะ ทางปาก ขอบคุณสำหรับดาวนะคะ โอเค เปลี่ยนข้างนะคะ ทำซ้ายและขวาค่ะ แตะกันไว้นะคะ แล้วก็ยืดออกไป สอง สาม สี่ หายใจออก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่งเซตผ่านไปนะคะ เราทำทั้งหมดสามเซตนะคะ อันนี้เซตแรกสิบครั้งเท่านั้น สวัสดีค่ะ พี่สุนนทบุรีเข้ามานะ เข้ามาแล้วนะคะ เซตแรก จบไป เซตที่สองต่อกันเลย วันนี้เรามีสี่ท่านะคะ ท่านี้เป็น bodyweight ใครปวดหลังนะ จะช่วยได้ดี แล้วก็ช่วยในเรื่องของแกนกลางลำตัวพุงเพิงได้หมดนะคะ ทำนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ งอตัวลงมา ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลังสวยๆนะคะ รอบเอวสวยๆนะคะท่านี้ช่วยได้นะคะ เอาอีกข้างนึงค่ะ หนึ่ง สอง สามหายใจออกทางปาก สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เซตที่สองผ่านไปนะคะ ไวมากเหนื่อยมาก เหนื่อยเพราะว่าเราเกร็งท้องเยอะนะคะ เหนื่อยจริงๆ จิบน้ำก่อนนะคะ คอแห้ง <laughs> คิดถึงทุกคนนะคะ อยากให้ ออกกำลังกาย กับโค้ชบ่อยๆจังเลย จะได้หุ่นสวยนะคะ อีกหนึ่งเซตนะคะ แขนให้เท่าหัวไหล่เนาะ ไม่โยกไปมานะคะ เหมือนเก้าอี้เลย นะคะทำแบบนี้เริ่มนะคะ อีกหนึ่งเซต มาเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เปลี่ยนข้างนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ อยากเจอก็มาแล้วอยู่ด้วยกันก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออกทางปาก หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ท่าแรกนะคะ จบไปแล้วนะคะ พักหายเหนื่อยก่อนนะคะ อันนี้เป็น body weight เราใช้น้ำหนักตัวนะคะ เราสามารถพักเหนื่อยได้นานกว่า cardio นะคะ โอเค ท่าที่สองนะคะ ใครมีพุงหมาน้อยท่านี้จะช่วยได้นะคะ แต่ต้องเกร็งด้วยนะ เกร็งเยอะๆ นอนหงายค่ะ ไปท่าที่สองแล้วนะ เหยียดขาไป แบบนี้นะคะ เอามือสอดใต้ก้นนะคะ ใครก้นใหญ่ นะคะ จะทำยากนิดนึงนะคะ นอนให้พอดี แล้วก็ใช้วิธีการยกขาขึ้นมานะคะ ยกขาขึ้นมา วางลง ยกขึ้นหายใจออก นะคะ แล้วก็วางลง ยกขึ้น เกร็งท้อง หายใจออก วางลงช้าๆ ไม่ต้องวางสุด สอง สาม หายใจออก สี่ หายใจออก ห้าช้าช้า หก เจ็ด ลงช้าช้า แปด เก้าไม่เหวี่ยงนะคะ สิบ โอเค นะคะ สิบครั้งผ่านไป เซตแรกผ่านไป มาเซตที่สองนะคะเราไปกันเลยเราพักไม่นานมากนะคะ มาเซตที่สองนะคะ มา มือสอดใต้ก้นยกขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหายใจออก ยกขึ้น เจ็ด แปดไม่ต้องวางขากับพื้นสนิทนะคะ เก้า สิบ ที่สำคัญต้องเกร็งท้องเยอะๆนะคะ ถ้าเล่นท้องแล้วไม่เกร็งท้องจะไม่โดนจุดนะคะ อีกหนึ่งเซต ปวดมากนะคะเกร็งเยอะๆเริ่มนะคะ หนึ่ง หายใจออก สองวางลงช้าๆ สาม ไม่ต้องวางสนิทนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด หายใจออก ทางปาก แปดแปดแล้วนะคะ เก้า สิบ โอเค ปวดท้องมากนะคะเพราะว่าเราเกร็งเยอะนะคะเกร็งเยอะได้เยอะเกร็งน้อยได้น้อยนะคะจบไปแล้วสองท่านะคะเหลืออีกสองท่า ให้น้ำกันก่อนนะคะใครเหงื่อแตกบ้าง เมื่อกี้เราเล่นพุงล่างไปใช่ไหมคะ หรือว่าพุงหมาน้อย เดี๋ยวต่อท่าต่อไปนะคะ เราจะเล่นขาเบียดนะคะ เล่นบนเสื่อนะคะ โดยการนอนตะแคงนะคะ ท่านี้ทำยังไงนะคะ วิธีการทำก็เอามือนะคะ ข้อศอกวางนะคะ แบบนี้นะคะ อีกมือหนึ่งค้ำไว้นะคะ ขาด้านนี้นะคะ งอยืดไปนะคะ หรือว่าจะงอนิดนึงได้นะคะ เอาที่เราไม่ล้มนะ แล้วก็ท่านี้นะคะ ใช้วิธีการยกแบบนี้นะคะ ยกตั้งฉากเลยนะ เหยียดไป แล้วก็ยกตั้งฉากนะคะ จะได้ขาด้านในนะคะ โค้ชเฉียงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะได้ดูสุภาพหน่อยนะคะ <laughs> ใส่ขาสั้น โอเค เริ่มนะคะ ดึงขาขึ้นมา แล้วก็พับลงไป แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทำข้างละสิบครั้งนะคะ ทำทั้งสองข้างซ้ายขวานะจ๊ะ เริ่มเลยนะ เริ่มนะ หนึ่ง พับลงมา คู่กันไว้ สอง ฉีกขาขึ้นไป สาม พยายามให้ตึงนะคะ สี่ ยกขึ้นหายใจออก ห้า หายใจออกทางปากนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เราจะทำทีละข้างไปเลยนะคะ ข้างนี้สามเซตไปเลย แล้วก็ค่อยสลับข้างนะคะ อีกนิด ใกล้แล้วนะคะ ท่าที่สามอยู่นะ เริ่มนะ หนึ่ง สอง ไปเลยนะ สาม สี่ ยกขึ้นหายใจออก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คนน้ำหนักตัวเยอะนะคะ หรือว่ามีปัญหาเรื่องหลังนะคะ เรื่องหลังเรื่องเข่าอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถทำท่านี้ได้เหมือนกันนะ เป็นท่านอนสบายๆนะคะ แต่เกร็งให้โดนนะคะ ฉีกตรงบริเวณขาเบียดนะคะ ให้ตึงนะคะ ให้เขาทำงานมีความยืดหยุ่นนะคะ โอเค เซตที่สามนะคะ ต่อเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดึงให้สุด ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคข้างนี้จบไปนะคะสลับข้างนะ เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งนะคะเมื่อกี้ทำขาซ้ายตอนนี้มาทำขาขวานะคะ หัวเข่า หัวไหล่นะคะ ตั้งฉากไว้เอามือประคองไว้นะคะ แล้วก็ยก ยกแบบนี้หนึ่ง สอง ออกแรงที่ขาสาม สี่ออกแรง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ทำไปแล้วหนึ่งเซตนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะโค้ชใส่ขาสั้นนะคะ <laughs> ไม่ไม่โป๊แน่นอนนะคะ โอเค มา เซตที่สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม ออกแรงสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ รู้สึกปวดร้าวมากนะคะ อีกหนึ่งเซตนะคะ เหงื่อแตกมาก <laughs> มาทีเหนื่อยเลยนะคะอีกหนึ่งเซตเริ่มค่ะ หนึ่ง ยกขึ้นมาตั้งฉากสอง สาม สี่ หายใจออกทางปากตอนยก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ท่านี้นะคะสามเซตแล้วนะคะเดี๋ยวเรา จะเปลี่ยนท่ากันนะคะท่าต่อไปจะเน้นก้นนะคะแล้วก็ได้ท้องแขนนะคะ มา สิบครั้งสามเซตทำยังไงเปลี่ยนเปลี่ยน เอาหัวไว้ด้านนี้นะคะ ดัมเบลนะคะเตรียมพร้อมนะคะ นอนหงายค่ะ นอนหงายก่อนนะ แล้วก็ใช้วิธีการ หัวเลย
Pega esa cintura,
ใช้วิธีการดันก้นขึ้นมานะคะกางขาประมาณหัวไหล่นะคะ แล้วก็ยกก้นขึ้นมานะคะบีบไว้ ใช้ดัมเบลนะคะ ดันขึ้น แบบนี้ แล้วก็วางลงข้อศอกยังตั้งตรงอยู่นะคะ ข้อศอกยังตรงอยู่ หลังให้ชิดเบาะนะคะชิดเสื่อเลยยกขึ้นหนึ่งค้างไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ลง ยกขึ้นหายใจออกสอง สาม สี่ บีบก้น ห้า เกร็งท้อง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้จะได้ทั้งก้นนะคะแล้วก็หลังแขนนะ ทำไปพร้อมกันนะคะ สองท่ามิกซ์เลยนะคะ ได้ครบวันนี้มาครบได้ครบนะคะ เซตที่สองค่ะ เริ่มนะคะดันก้นยกขึ้นหนึ่ง สอง สาม ยกยกขึ้นสี่ เกร็งท้องด้วยนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผ่านไปเซตที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวต่ออีกหนึ่งเซตนะคะ ใครยังไม่ทำตามนะคะแชร์ไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับมาทำตามทีหลังได้อีกหนึ่งเซตค่ะ
Tengo toda mi vida y para adelante me sigo y sin ti yo te digo
เตรียมตัว
tus celos me estaba quemando,
เริ่ม หนึ่ง
Que voy a aprender a
สอง ค้างไว้ สามเกร็งไว้ สี่หายใจออก ห้าบีบก้นไว้ หก เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ โอเค ท่านี้นะคะจบไป สามเซตแล้วนะคะ